แสงอรุณยามเช้า ในสวนปาล์ม เริ่มหนาว ยี่สิบหก ธันวา น้ำค้าง ตก เกาะตามใบ ปาล์ม เสียงเหมือนฝนตกเล็กๆ ละอองหมอก เกิดขึ้น แสงตะวันสาดส่องลงมา เป็นธรรมชาติยามเช้าอากาศสดชื่น นำมาฝากเพื่อนๆกัน ธรรมชาติสงบนิ่งเสียงรบกวนไม่มี หรือมีน้อย ทำให้จิตใจเราสงบตาม ธรรมชาติ เยียวยา ไม่ว่า เราจะเจอเรื่องราวใดในใจวิตกกังวลว้าวุ่น ธรรมชาติ ยังคงดำเนิน ต่อไป หากเรา ปรารถนาจะ สวยงามดั่งธรรมชาติ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวไว้ เราก็จำเป็นที่จะต้อง อยู่กับความเป็นจริง เรียนรู้ ตระหนักรู้ในหน้าที่ของเรา แล้ว ปล่อยวาง ไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่น ไม่ตั้งค่า แต่พีมีภาระหน้าที่ ต้องดำรง หากใครตีโจทย์ข้อนี้ได้ เขาก็จะอิสระ ไม่ว้าวุ่น ไม่ทุกข์ไม่สุข แน่นอน